สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับปูมก็จะมาทำการรื้อเจ้า ADV350 นะครับโดยบุกมาร้านพี่บอลนะครับพวกกันนครสวรรค์นะครับนี่ครับอุปกรณ์ในวันนี้ Gazi นะครับอันนี้บูมสั่งให้เขาขึ้นตัว Top มานะเป็นสีดำนะครับเพราะว่าบูมจะเก็บคุมโทนดำนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาแกะกล่อง unbox ให้ดูว่าเฮ้ยเจ้า Gazi ตัวเนี้ยตัว Top ตัวเนี้ยมันมีอะไรให้มาในกล่องนะครับไปดูกันครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะบูมต้องแจ้งก่อนคือโช้คเดิมของเจ้า ADV350 คันนี้มันความสูง สี่ห้าศูนย์ แล้วก็มันจะปรับได้ก็ เป็นแข็งอ่อนได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันไม่มีพวก rebound ไม่มีคอมเพรสเซอร์อะไรสักอย่างก็เลยอ่ะไหนก็ได้ไหนครับคือของมันต้องมีนะครับทุกคนคือปกติโช้คเดิมก็ ให้ค่ามาแบบเออพอใช้ได้ประมาณนั้นนะครับก็เลยเอาวะ ลอง Gazi กันหน่อยแล้วกันเพราะว่าเห็นหลายๆเจ้านะครับก็ใส่กันเยอะวันนี้ก็เลยลองให้ดูเลย มา อันนี้คือขึ้นใหม่จากโรงงานเลยนะครับเป็นตัว Top อ่ะให้ดูก่อน แกะออกมาครับก็ในกล่องเขาก็ห่อมาแบบนี้นะ อ่า แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นตัวรองใส่ตรงนี้เดี๋ยวบุ๋มใส่ให้ดูทีหลังเดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีอะไร อันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้จะเป็นตัวขันนะครับ ขันตรงสปริงโชคอ่ะค่อยว่ากันแกะเจ้านี่ดีกว่าครับไฮไลท์เราอยู่ตรงนี้ อันนี้บูมสั่งให้เขาทำคือสี่สามศูนย์นะครับขนาดเท่าพวก Forza นะครับ ปึ๊บ เอ้าเอาไม่ออก นี่ไง ออกมาเป็นหน้าตานี้นะครับ อ่าเอาหล่นไปแล้วช่างมัน อ่ะให้ดูก่อน ดีไซน์ของเขานะครับ ปรับได้หนึ่งสองสามจุดนะครับอันนี้คือแบบปรับอ่านิ่มแข็งความ smooth อ่าปรับคือเหมือนปรับตรงแก๊สแหละคือบุมก็ไม่รู้หรอกอ่ะส่วนอันเนี้ย ปรับค่าสปริงนะครับส่วนนี้คือปรับ rebound ซึ่งเจ้า Showa ที่ให้มานะครับมัน มีแค่ปรับตรงเนี้ย ก็คือปรับ นิ่มแข็งแค่นั้นเองมันไม่มี rebound ไม่มีแบบสปริงถามว่าปรับได้ไหมมันก็ปรับได้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอดู เฮ้ยสปริง Showa ปรับไม่ได้นะทุกคนคือแค่ไหนแค่นั้นไม่สามารถปรับได้คือ Showa ของ ADV350 คือปรับได้ที่เดียวคือนิ่มแข็งของกระบอกแก๊สแค่นั้นเองนะครับ rebound ก็ไม่มี อ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวบูมลอง rebound ว่ามันมีเท่าไหร่เดี๋ยวนับให้ดูเลยหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สามแปดสามสิบแปดนะทุกคน เฮ้ย คือแบบพีคของคำว่าพีคครับ โหหมุนเพลินเลย อ่ะโอเค rebound ก็ สามสิบแปดถึงสี่สิบนะครับคร่าวๆเพราะว่าบูมอาจจะบิดเกินหรือคาดเคลื่อนนะครับส่วนนี้เดี๋ยวดูก่อนมีให้เท่าไหร่ อ่าจะลองแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสองนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวคืนก่อน อ่ะก็ประมาณนี้โหอากาศร้อนมากทุกคน เหงื่อหยด อ่ะต่อไปนะครับ โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะ แกะอันนี้ออกมาอันเนี้ยก็เหมือนเพิ่มความสูงไปในตัวเราสามารถเพิ่มความสูงได้อีกประมาณเซนนึงนะครับ แต่แนะนำไม่ต้องเพิ่มหรอก ขันไปให้สุดนะครับเนี่ยถ้าสมมติอ่ะอยากได้สูงประมาณเนี้ยเราก็เอาน็อตตัวเนี้ยขึ้นมาล็อก อ่าคือมันช่วยปรับความสูงอีกนิดนึงนะครับประมาณเซนครึ่ง เนี่ยอ่ะ ประมาณนี้ อ่าแต่ว่าบูม จะไม่ปรับ จะขันไปให้สุด อ่ะ ก็จะเป็นหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับเจ้า Gazi ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการรื้อรถ เอ ดี วี ก่อนนะครับ ไปรื้อรถกันครับทุกคนนี่นะครับทุกคนคืออุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้เบอร์อะไรพี่
เบอร์สิบสี่
เบอร์สี่ตัวเดียวถอดได้เลย
ได้
ถอดได้เลยอ่ะ
ใช่
โอ้โหแม่งคือถ้าแบบวันไหนไม่มีตังค์ครับพกเครื่องมือชิ้นนี้อาจมีตังค์นะครับทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวดูนะครับว่ามันถอดยังไงนะอันนี้คือไม่ต้องถอดเฟรมใช่ไหมพี่
ไม่ต้อง
ยกออกได้เลย
ใช่
อืมเหมือนจะง่ายกว่า Forza ไหม
เท่ากันเหมือน
ถ้าเท่ากันเหรอ
ใช่
ไม่บุ้มเห็นมันมีแบบอันนี้ไงจุดเว้ามาให้
แต่มันเบากว่า มันบางกว่า
อ๋อคือดึงดึงดึงได้ง่ายกว่า
ใช่ใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูกันนะครับเดี๋ยวขอถอดสักครู่นะทุกคนอันนี้ Showa นะครับของเดิมรถถอดเลย <laughs> ทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่บอลก็แกะออกมาให้เราเรียบร้อยนะครับดูอันนี้คือหน้าตาของ Showa นะครับเห็นไหมทุกคนสปริงอ่ะมันไม่มีที่ให้ปรับนะครับแล้วก็ rebound ก็ไม่มีให้เราเล่นนะมีแค่ตรงเนี้ยที่เดียวนะครับของ Showa อันเนี้ยสี่ห้าศูนย์นะครับความสูงอ่ะบูมวางเทียบให้ดูนะครับจุดต่อจุดนะครับอย่างอันเนี้ย Showa นะครับความสูงเห็นไหมทุกคนมันจะยาวกว่าอันเนี้ยสี่ห้าศูนย์นะครับส่วนเนี้ยบูมสั่งให้เขาขึ้นมาสี่สามศูนย์นะแต่ถ้าทุกคนอยากได้ความสูงเดิมอย่างที่บูมบอกครับตรงเนี้ยมันสามารถปรับได้ เนี่ยโอ้ยบูมมีมือเดียวมันมันปรับให้ดูไม่ได้ครับเดี๋ยวบูม insert ภาพให้ดูทีหลังนะ อ่ะโอเค ต่อมานะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมทุกคนมีเหมือนกัน แต่เนี้ยที่บูมหมุนให้ดูอ่ะมันได้สิบสองรอบนะครับ ส่วนเนี้ยบูมยังไม่ได้หมุนนะ <laughs> ของ Showa คือบูมไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ แล้วก็ อ่าสปริงของ Gazi สามารถปรับได้นะครับ ดูเห็นไหมทุกคน อันนี้มันไม่มีให้เราปรับนะครับ แล้วก็ขนาดสปริงอันนี้จะใหญ่กว่า อ่าส่วนแกนบูมไม่สามารถดูของ Showa ได้ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ ในเจ้า ADV350 คันนี้นะครับ มา เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ ทุกคนไป ดูกันครับ ทุกคนคือตอนนี้เริ่มใส่นะครับ อยากจะบอกว่าอาเฟรมของ เอ ดี วี อ่ะมันง้างได้ง่ายกว่า Forza นะครับ อันนี้แนะนำโจรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น แต่ก็รวยได้นะครับ โอเคนี่พี่บอลก็เริ่มใส่แล้วครับ ตอนนี้ครับพี่บอลก็เริ่มรื้ออีกข้างนึงนะครับ อันนี้รื้อเหมือนกันไหมพี่
เหมือนกันเลย
โอ้โหประแจตัวเดียวรวยได้ คอนเซปต์นี้ใช้งานได้จริงนะครับทุกคน โอเคก็เดี๋ยวให้พี่บอลแกะไปนะครับ ส่วนอ่ะเดี๋ยวบูมให้ดูคร่าวๆนะ อันนี้คือใส่แล้วนะครับ อ่า <laughs> อาจจะงงนะทุกคนข้างข้างขวา Showa ข้างซ้าย Gazi นะครับ ดูขนาดแกนอ่ะนี่เทียบกัน เห็นไหม สปริงอะไรก็ต่างต่างทุกอย่างนะครับ ซึ่ง Gazi อ่ะสปริงเขาจะใหญ่ มีความใหญ่ แล้วก็ค่า K ของเขานะ สังเกตนะครับทุกคนมันเป็นสปริง สอง เค เหมือนกันนะครับ ที่ แล้วก็มาห่างช่วงนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันจะถี่เยอะกว่า แต่ข้อเสียคือเวลาเจอคนหนักๆนะครับ พอเราบรรทุกของหนักๆปุ๊บไอ้ค่า K บนเนี่ยครับที่มันทีๆอยู่ตรงเนี้ย มันจะ ชิดก่อน พอชิดปุ๊บเวลามันกระแทกอย่างปักปักก็คือเสียงโช้คมันดังนั่นเอง ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวรอพี่บอลติดตั้งให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวบูมจะมาลองทดสอบ rebound แล้วก็คอมเพรสเซอร์ตัวนี้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง รอก่อนนะทุกคนอีกนิดเดียวนะครับ เหลืออีกตัวเดียวถอดออกก็ใส่เสร็จแล้วครับ เป็นไง ว้าวไหมให้ดูให้ดูตรงนี้ อ่า Gazi นะครับ ทุกคนครับคือตอนนี้นะ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะอันนี้คือแบบค่าเดิมๆนะ โดยที่แบบว่ายังไม่ได้ปรับเซตอะไรนะครับ เดิมๆโรงงานประกอบมาปุ๊บ แม่งก็ใส่แล้วก็ลองมาขย่มให้ทุกคนได้ดูนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้บูมอ่ะหนักประมาณ หกสิบสามนะครับ ขย่ม ความรู้สึกมันนุ่มนะ นุ่มแล้วก็มีความหนึบๆนะครับ แต่อันนี้คือยังไม่ได้เล่นกับ rebound อะไรสักอย่างครับ ต่อไปบูมจะไปลองดื้อที่ rebound ของเขานะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ดูกันครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวอันนี้บูมจะให้ดูนะครับ แบบว่า rebound กับอันเนี้ยคือยังไม่ได้ปรับอะไรเลยครับ เดี๋ยวลองกดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ กดลงไปปุ๊บเด้งคืนปั๊บ อ่า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวบูมจะลองปรับตัวเนี้ยให้สุดนะครับ ทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับ ส่วนคอมเพรสเซอร์อันเนี้ยบูมจะยังไม่ปรับนะ เดี๋ยวลองดูกันก่อน ลองตัวล่างหมุนขวาไปจนสุดไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับก็ได้หมุน rebound นะครับไปสามสิบบูมได้ประมาณสามสิบแปดนะครับ ก็ลองดูอ่ะพี่บอลกดนะครับ เห็นไหมทุกคน มันจะค่อยๆคืนตัวนะครับ อ่า และนี่คือ rebound นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองหมุนไอ้นี่ไปให้สุด มาดูความต่าง อันนี้มันมีประมาณสิบสองนะที่บูมหมุนไปตอนแรกๆนะครับ ที่ unbox ให้ดูสักครู่บูมหมุนไปให้สุดเลย ทั้งคู่นะครับ อ่ะ มาดูความแตกต่างจาก feel เมื่อกี้นี้นะครับ อ่ะ โห
หนึ่งกับเก้า
สุดปัง <laughs> มันช่วยเรื่องความหนืดนี่เอง โอ้โห ดูทุกคน อือหือ ค่อยๆคืน ก็ลองปรับเล่นกันดูนะครับ คือมันปรับได้เยอะมาก แล้วก็ละเอียดจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Gazi ตัวนี้ ส่วนการปรับอ่ะ คือน้ำหนักแต่ละคน มีคนซ้อนมี rack อะไรนะ คือมันไม่เหมือนกัน เราต้องลองเอง แต่ถ้ามีร้านไปปรับร้านให้ร้านเขาเซ็ตให้อ่ะ มันจะดีที่สุดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ ส่วนของบูม เดี๋ยวบูมไปลองขี่ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวบูมปรับไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ครับ Gazi ตัวนี้นะครับ ก็ใครชื่นชอบก็ลองไปแวะดูกันนะครับ ทักไปในเพจ Gazi ได้เลย โอเค ส่วน Showa เซตนี้นะครับ ก็ขอถอดเก็บแล้วละกัน นี่ครับ <laughs> โอเคทุกคนสำหรับเจ้า เอ ดี วี วันนี้ที่เรามาลื้อรถเล่นกันก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่บอลนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละ รถพี่บอล อันนี้นะครับ อยากจะบอกว่าเป็น Forza สามร้อย นะครับ แต่ปั๊มนี้ทุกคน มันคือปั๊ม เอ็ก เอ นะครับ อ่า feeling มันต่าง อันนี้คือบาร์พี่ก็เปลี่ยน
ใช่
เป็นอะไร
แซดเก้าร้อย
แซด เก้าร้อย อือหือ แล้วก็คันนี้ไม่ใช่สามร้อยธรรมดานะทุกคน
ทัวริ่งลูกเดิม
อ่า ลูกเดิมแล้วอะไรอีก
ยืดนิดหน่อย
<laughs> มียืดด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ถ่ายให้ดูหน่อย โอเคดู กองก็อยู่นะครับ คอท่อ แล้วดูครับ ความพีครถพี่แกดู ทำลูกเดิมนะครับ มีเพิ่มยืด แต่ดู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  ท่อครับ ปลอดภัยจากตำรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นครสวรรค์ของเขาแรง กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ทีละสองพันก็ไม่ไหว อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันเนี้ย บอกเลย มันใส่รถบูมได้ไหม
ได้
เนาะ
ใช่
มันมันดูดีกว่าเยอะเลยทุกคนดูกระปุกปั๊มดิของ เอ็ก เอ นะครับ
น่าใส่มาก
แล้วดูของรถบูมโหน้อยนิด คือแบบแม่มันน้อยเหลือเกิน เห็นแล้วก็ช้ำใจ อ่ะ อันนี้ก็คือปั๊ม ปั๊มเดิมปะ
เดิมหมดครับ
เดิมหมด โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สามร้อย คันนี้นะครับ รถของพี่บอลลงกลึงพวกกันนครสวรรค์นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บอลนะครับ ที่มารื้อ เอ ดี วี ช่วยผม <laughs> ขอบคุณครับ